หลนเค็มบักนัด เค็มบักนัดก็คือสับปะรดหมักนะครับก็จะมีรสหมูกับรสปลานะครับบักนัดก็คือสับปะรดภาษาอีสานนะครับนี่นะครับ เค็มบักนัดเป็นแบบนี้นะครับ สับปะรดกับหมู ก็เดี๋ยวจะหลนใส่หมูนะครับหลนใส่หมู เค็มบักนัดก็จะใช้รสหมูนะครับรสหมูตั้งกระทะไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับ หมู เค็มบักนัด หมูสุกนะครับน้ำตาลทราย หอมแดงซอย รสชาติก็ต้องเข้มข้นไว้ก่อนนะครับ กะทิ พริกเขียวเหลืองแดง ใช้ไฟอ่อนนะครับไม่ต้องการให้กะทิแตกมัน หลนเค็มบักนัด พร้อมขึ้นโต๊ะ รับประทานแล้วครับ ก็มาพร้อมกับ ผักสดตามชอบนะครับ หลนเค็มบักนัด ขึ้นโต๊ะ พร้อมรับประทานแล้วครับ เด็กชายปามี่นะครับ วันนี้น้ำตกก็ทำงานนะครับไม่มีเสียงอึ่งอ่างให้รบกวนใจ มากับผลไม้ยิ่งใหญ่ทั้งคู่เลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ คำใหญ่มากครับ ผักตามครับผักตามครับ อ๋อมามีเรื่องแตงกวานะครับ เป็นไงครับเป็นไงครับเยี่ยม อร่อยนะครับมาไม่บอกอร่อยนะครับ เค็มบักนัด รสชาติใหม่ที่คุณต้องลอง